เฮ้ยมีโปรด้วยเหรอวะ มี skill โปรแน่เลย มองทะลุกำแพงได้นะ นี่ครับ เห็นนะ เก็บดัดฟ้าพี่หนึ่ง มีไหนอีก ล่าง เก็บสองครับ เฮ้ย แล้วมาจากไหนวะเพียบเลย อ๋อดาดฟ้า เอาดิ เอาดิ ใครจะคมกว่ากัน เอาดิ เฮ้ย คนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอใช้ปืนไฟหน่อย เอาโดนตัวเองด้วย <laughs> ปืนไฟโดนตัวเองอีก กดค้างเหรอ มายิงทีละนัดหรือว่ากดค้างวะเนี่ย สนับสนุนโดย Redpotion บริการเติมเกมทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง นี่คือโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย หากใครสนใจเติมเกมก็สามารถทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกม หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Redpotion มีแอดด้วยนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Delta Force นะ เห็นหลายๆคนบอกว่าสนุกนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ random ชื่อก่อน เอาชื่อนี้ละกัน ส่วนการตั้งภาษา เดี๋ยวขอตั้งเป็นภาษาไทยละกัน มาฟังเสียงภาษาไทยว่าจะมันหรือเปล่านะครับ พอเริ่มมาปุ๊บเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะ ผมก็ไม่รู้จะเล่นโหมดอะไรดีนะครับ เอาเป็นโหมด war แล้วกันนะ มันน่าจะมันนะครับ น่าจะใส่กันอย่างเดียว พร้อมแล้วเราสตาร์ทกันเลย
ทหารทุกนายโปรดทราบนี่คือสิ่งสำคัญในการโจมตีและป้องกัน
มีเรื่องราวด้วยนะครับ
สองฝ่ายปะทะกันฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกัน
อ๋อ เป็นโหมดสอนเล่นนี่หว่า
ฝ่ายบุกนั้นต้องยึดเป้าหมายให้ได้ทั้งหมดพร้อมๆกัน
เออก็ดีนะสำหรับมือใหม่ผมว่าดีนะครับ
เพื่อเข้าควบคุมและตรึงกำลังแต่ละพื้นที่
มีการสอนเล่นแบบนี้ด้วย
เพื่อบีบให้อีกฝ่ายถอยกลับ
อ๋อ มันเป็นโหมดยึดพื้นที่นะครับ
ฝ่ายป้องกันต้องต้านทานศัตรูเอาไว้ปกป้องพื้นที่สุดกำลัง
เลือกได้สองฝั่งเหรอ
ส่วนของกำลังเสริมมีไม่จำกัด แต่ว่าฝ่ายบุกคุณมีกองหนุนอยู่จำกัด เพราะฉะนั้นวางแผนกำลังรบให้ดี
เลือกได้สองฝ่ายนะครับฝ่ายบุกแล้วก็
ท้ายที่สุด อย่าต่อสู้เพียงลำพัง
ฝ่ายตั้งรับนะ
ทำงานเป็นทีม หรือจะแพ้อย่างโดดเดี่ยว หยิบปืน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วออกลุย
อ้าว ให้เป็นล็อบบี้ อันนี้น่าจะเป็นล็อบบี้ที่อีกโหมดแน่เลยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดการเล่นก็มาเปลี่ยนที่ตั้งค่าได้เลยนะครับ ส่วนกราฟิก เฮ้ยเกมนี้ทำมาดีว่ะทุกคน ก็คือสามารถปรับได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เลย โดยที่ไม่ต้องรออัปเดต patch ถัดไปนะ นี่เกมมาทีหลังมันต้องดีอย่างนี้นะครับ ถ้ามาทีหลังแล้วยังกากอยู่เนี่ย ไม่ควรมานะ ส่วน Hit Effect นะครับ ผมน่าจะใช้สีแดงไม่ได้นะ เพราะการใช้สีแดงเนี่ยมันเหมือนจริงเกินไปนะครับ จนทำให้ระบบในโซเชียลนะครับ คิดว่าเป็นเหตุการณ์จริงแล้วทำให้คลิปโดนแบนนะ ผมก็โดนมาหลายคลิปเพราะว่า Hit Effect สีแดงนี้เลยนะครับ
I'll take care of everything.
อ๋อระบบเกมเหมือนจะมีตำแหน่งให้เล่นนะครับ มีรูปโล่น่าจะเป็นตัวแทงนะเนี่ย ส่วนรูปบวกก็น่าจะเป็นตัวไว้บวกนะ
ฝ่ายบุกเลือกจุดปล่อยกำลังพล
อ๋อเลือกจุดเกิดได้
เลือกโอเปอเรเตอร์ของคุณเลือกโอเปอเรเตอร์
แล้วก็เลือกตัวที่จะเล่นนะครับ เลือกได้เหรอทำไมมันล็อกเยอะจัง เอาตัวแรกแล้วกัน
ตรวจสอบอุปกรณ์และเลือกโอเปอเรเตอร์ของคุณ เข้ายึดเขตอย่าให้ศัตรูได้มีที่หลบ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เกิดปุ๊บก็บู๊เลย อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย คนอยู่ไหนวะ หาศัตรูก่อน อ๋ออยู่โน่น โอ้โห ยังไม่ได้ตั้งปุ่มและความไวนะครับ มันก็จะมั่วหน่อยนะ อันนี้ปุ่มเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ความไวก็ความไวโรงงานเลยนะ นี่คือเกมแรกที่ผมเล่นนะครับ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
ตอนนี้ผมพยายามปรับตัวให้เข้ากับความไวของเกมอยู่นะ โอเค น่าจะคุ้มได้แล้ว
ใช้ยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ของโอเปอเรเตอร์
อะไรเนี่ย
เพื่อช่วยให้คุณได้เปรียบในการต่อสู้
เฮ้ย นี่มันโปรวิ่งไวนี่หว่า เฮ้ย ตัวนี้มันวิ่งไวได้ด้วยครับทุกคน เออ จะว่าไปโหมดนี้มาเล่นไงวะเนี่ย แล้วคนอยู่ไหนเนี่ย ผมมองแทบไม่เห็น เดี๋ยวหาคนก่อน เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ ห้ามออกนอกเขต ออกนอกเขตไม่ได้ครับ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดนะ ตัวนี้น่าจะยิงลูกระเบิดนะ โดนปะ เอาไม่โดนสักคนเลยเหรอ เฮ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ นึกว่าจะไม่โดน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
แบบนี้ต้องบุกสิครับ โอ้นี่ไงคนเพียบเลย อ๋อกระสุนหมด เฮ้ย ซ้าย โอ้โห อย่างเยอะ แล้วกระสุนหมดนะครับ ใช้เป็นพกก็ได้วะ ไหนวะเนี่ย แล้วจะยิงไงวะเนี่ย เติมกระสุนไงวะเนี่ย อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย ทำการอยู่ในเขตเป็นวิธีเดียวที่จะยึดเขตได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเมินสถานการณ์และกำจัดศัตรูในระหว่างเข้ายึด
ขอหิวเลือดก่อน อันนี้กล่องอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ สโมก ตอนนี้ก็พยายามศึกษาลูกเล่นของเกมอยู่นะครับว่าต้องใช้ลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง นี่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรโยนโยนไปก่อนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนจากไหนวะ ไหนไหนบนตึกเหรอ ตอนนี้มั่วแล้วครับ เอายิงลูกระเบิดไป มีอะไรใส่ให้หมดนะครับเฮ้ยโดนด้วยว่ะ ยิงลูกระเบิดโดนด้วย
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
อยู่ไหนวะ โอเคเก็บหนึ่ง อันนี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ปืนอะไรอ๋อปืนไฟ มันเผาเพื่อนตัวเองได้ปะเนี่ย เฮ้ยคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอใช้ปืนไฟหน่อย เอาโดนตัวเองด้วย <laughs> ปืนไฟโดนตัวเองอีก
การเคลียร์เป้าหมาย
กดค้างเหรอ มายิงทีละนัดหรือว่ากดค้างวะเนี่ย
ที่เป้าหมายบราโวทู
ไปไหนละ นี่ครับ น่าจะกดค้างป่ะอ๋อกดค้าง เป็น damage แบบต่อเนื่องนะครับเฮ้ยเราก็งงตั้งนานเว้ย ส่งลูกระเบิดไปก่อนแล้วกัน
ป้องกันเป้าหมายบราโววัน
โหมดนี้น่าจะเป็นโหมดยึดเป้าหมายนะ ไอเราก็วิ่งหายิงคนอย่างเดียวเลย
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโวทู
เก็บดัดฟ้าไปหนึ่ง มีไหนอีก ล่าง เก็บสองครับ เฮ้ยแล้วมาจากไหนวะเพียบเลย อ๋อดาดฟ้า เอาดิเอาดิใครจะคมกว่ากันเอาดิ ล่างก็มา เฮ้ยทำไมเข้ามาเยอะจังวะ แล้วมาแบบไม่พักด้วยนะฮะ ดูดิ จุดเกิดเขารอตรงนี้ทำไมมาแบบไม่พักเลย อ๋อโดนยิงข้างหลัง โอ้โหเกิดข้างหลัง มาไงวะเนี่ยอย่างเยอะเลย เขาเกิดหลังเรานะครับเมื่อกี้ อ๋อมีขอความช่วยเหลือจากเพื่อนด้วย <laughs> เพื่อนช่วยด้วย กดยอมแพ้ไม่จบเกมเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก่อนนะครับโอ้โหเพื่อนจะมาชุบนะครับ เฮ้ยแล้วชุบไวด้วยนะ เมื่อกี้คนอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ไอ้ตัวนี้ครับที่ยิงเรา อยู่ไหนบ้างเนี่ย ใครเป็นใครบ้างเนี่ย ตอนนี้เริ่มงงแล้วใครเป็นใคร ตรงนี้เยอะจัดเลย เฮ้ยหลังหลังมาอีกแล้ว
เราได้ยึดเป้าหมายบราโวทู
มาดิ โอ้ยตรงนี้อย่างเยอะเลยโผล่ไม่ได้ฮะ ตอนนี้กลาดไปก่อนแล้วกัน โผล่ปุ๊บโดนปั๊บเลย เอาดิเอาดิ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
ปาสโมกปิดไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นทางขวาแวบๆนะ มายังมาอีกเปล่า ใครมาอีกเนี่ย โอเคเก็บไปอีกหนึ่ง อุ้ยมาไม่พักเลย โอ้โหนี่ก็เยอะเกิน เล่นแบบมาไม่พักเลยเว้ย เพื่อนช่วยได้ปะเนี่ย เพื่อนน่าจะช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่าอยู่กลางดงเลยผมมาไงวะเนี่ย ตะกี้ว่าจะลองกดยอมแพ้ดูครับเดี๋ยวว่ามีเพื่อนวิ่งมาชุบนะ โอเคเพื่อนมาชุบแบบนี้เราก็บู๊ต่อสิครับอะไรแล้วเนี่ยอ๋อเก็บกระสุน ถ้าคิวศัตรูได้เก็บกระสุนตรงพื้นได้เลยฮะ สเต็ปหรอสเต็ปหรอโอ้โหเลือดแดงเลย เดี๋ยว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 ขอฮิวก่อนอุ้ย อยู่กลางดงเลยนี่ว่า ตรงนี้เล่นยากครับอยู่กลางดงเลย เดี๋ยวผมจะลองยอมแพ้ดูบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงมันจะออกจากเกมเลยหรือเปล่านะ เนี่ยครับกดยอมแพ้ไปแล้ว
เราได้ทำการยึดเลือกโอเปอเรเตอร์
อ๋อเหมือน deathmatch ว่ะทุกคน กดยอมแพ้ปุ๊บเนี่ยเกิดใหม่ทันทีเลยนี่ไง
จะต้องยึดเขตให้ได้โดยมีกองหนุนและกำลังพลจำกัด
มาดิครับเกิดใหม่อย่างโหดบอกเลย
คนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บุกเข้าไปต่อ
โอ้โหคนเพียบเลยตรงนี้ ไหนวะ โหตัวแดงเพียบเลยเฮ้ยมีโปรด้วยเหรอวะ มี skill โปรแน่เลย มองทะลุกำแพงได้นะ นี่ครับเห็นนะ มันน่าจะมี skill โปรนะ มองเห็นทะลุกำแพงเฉยเลย บุกครับบุกบุกบุก ตอนนี้บู๊อย่างเดียวครับ เขายึดพื้นที่นะ ไหนวะอะไรแวบๆ ช่วยเพื่อนนะฮะ กราดมั่วไปก่อนแล้วกัน เห็นอะไรขยับนี้เก็บหมดนะครับไม่สนนะ ปืนไฟไฟไม่น่าถึงวะ ไม่ work วะ ใช้กลเหมือนเดิมดีกว่า เข้าหัวเหมือนจะประมาณเม็ดสองเม็ดนะฮะทุกคนแต่ถ้ายิงตัวเนี่ย มันจะใช้ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลีวัน
มันมีคนขับรถนะฮะ แล้วผมจะทำยังไงกับรถวะเนี่ยขึ้นได้ปะ รถศัตรูเหรอ เอารถเดินเองได้รถขับเองได้นะ งงเหมือนกันรถขับเอง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยระเบิดระเบิด
ชาลีวัน
หลบก่อน เมื่อกี้มีคนยิงระเบิดมานะครับ อ๋อมี damage ช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะ ไหนวะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยลูกเล่น นี่คืออะไรอะ เสาสัญญาณเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับมันเหมือนเสาสัญญาณอะไรสักอย่าง อ๋อจุดเกิดเหรอ นั่นเป็นจุดเกิด
ไฟ strategic beacon แล้ว
ไปลุยกันครับ
ป้องกันเป้าหมายชาลีวัน
ตอนนี้น่าจะ รีกระสุนนะครับ resupply แล้วผมต้องไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวครับเปิดโปรวิ่งเร็ววิ่งเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน อ๋อนี่มันทีมตัวเองนี่หว่า เดี๋ยววิ่งตามเสียงไปแล้วกันเสียงทางไหนเราไปทางนั้น โอ้โหอย่างเยอะเลยตรงนี้ เผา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  โดนไหม นี่ครับ ใช้เผาอย่างเดียว ตอนนี้มั่วอย่างเดียวครับอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ใครวะเนี่ยอ้าวเพิ่งตุยไป โอเคเล่นกลดีกว่าครับ ปืนไฟมันระยะไม่ได้วะ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เดี๋ยวหาตำแหน่งศัตรูก่อนนะครับ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
มันข้ามไปที่อ่าวงแดงไม่ได้อะเขตแดงไม่ได้ คนอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาศัตรูก่อน แถวนี้ปะ ซ้ายไหม นี่ไง ซ้ายหนึ่งครับ
โจมตีเป้าหมายชาลีวัน
เฮ้ยนี่ไงเขาปาระเบิดมาหลบก่อนหลบก่อน เราต้องยึดพื้นที่ครับ โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับ มาเยอะจัดเลย เอาดิเอาดิ เออเรามีจุดเติมกระสุนด้วยว่ะตรงนี้เติมกระสุนได้เลยนะครับ ใครมาปิดสโมกเนี่ย เอาวะมีสโมกแล้วกาดใส่เลยนะครับ ต้องโดนบ้างแหละ อย่างเยอะเลย เหมือนเป็นจุดเกิดเขานะครับ บูครับบูบูบู ยึดพื้นที่นะต้องเคลียร์ไม่ให้ศัตรูเข้ามานะครับ เอาข้ามเขตไม่ได้อีก เดี๋ยวตุย เอ้าชนะแล้วเหรอ เฮ้ย ชนะแล้วว่ะ อะไรวะ กำลังเล่นมันๆเลยชนะซะแล้วนะครับ สรุปนะครับหลังจากที่ผมเล่นไปเกมแรกนะ มันเหมือน เหมือนอารมณ์ได้เล่นเกม พี ซี สมัยก่อนเลยนะครับก็คือจับปืนได้ก็ใส่ยับเลยนะครับยิงกันอย่างเดียวเลย ประมาณว่าเกิดปุ๊บแล้วบวกยับอย่างเดียวเลยนะครับไม่สนเนื้อหาไม่สนอะไรเลยแค่เห็นก็ยิงได้เลยนะครับ เอาไว้แบบเล่นมันๆได้เลยนะสำหรับเกม Delta Force นะครับถ้าถามว่าเกมนี้กระตุกไหมนะครับหลังจากที่ผมลองเล่นเกมแรกนะ ไม่กระตุกเลยนะครับเล่นได้แบบลื่นเลย ผมปรับกราฟิกสุดนะครับแล้วก็เล่นไปอัดคลิปไปด้วยนะ สรุปว่าเล่นลื่นเหมือนเดิมนะครับ คือเกมเขามีความเสถียรสูงมากนะ เป็นเกมเพิ่งเปิดมาใหม่แต่ว่ามีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับไม่มีอาการกระตุกนะ เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับคนไหนที่เก็บกดแต่เกมอื่นมาแล้วอยากเล่นเกมแบบมันๆนะก็สามารถมาเล่น Delta Force ได้เลยครับแค่โหลดเกมมาปุ๊บเริ่มเกมไปนี้ใส่ยับได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรนะ แล้วเป็นเกมที่เล่นง่ายด้วยนะครับผมเพิ่งเล่นเกมแรกผมยังเป็นเลยเล่นไม่ยากเล่นง่ายด้วยนะฮะ ส่วนบางเกมก็ศึกษาค่อนข้างนานนะถึงจะเข้าใจระบบเกมแล้วก็สามารถเล่นได้ เกมนี้แทบไม่ต้องศึกษาอะไรเลยนะครับกดเริ่มเกมไปไล่ยิงได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญนะครับจากเกมนะใครที่โหลดมาเล่นเป็นการเปิดตัวของเกมก็แจกของขวัญค่อนข้างเยอะนะ โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปเล่นเกม Delta Force นะครับหากมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ